มาดูที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า กันบ้างนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการเผยแพร่นะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งออกมานะครับ เป็นถ้าเป็นจริงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับ มีการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญครับว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในสายพันธุ์เดลต้านะครับ อาจจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นในเร็วนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์ในหลายๆพื้นที่ครับรวมไปถึงประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่อยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้นะครับ การระบาดลดลงอย่างต่อเนื่อง และอีกไม่นานครับผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าอาจจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นไปนะครับ และการระบาดก็จะยุติลงในไม่ช้านะครับ ข้อมูลชุดนี้เนี่ยโดยเฉพาะออกเผยแพร่ออกมาจากทางศูนย์จีโนมทางการแพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุครับว่าข่าวดีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยอาจจะเป็นคลื่นลูกสุดท้ายครับของการระบาดใหญ่ในทั่วโลก โดยผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกเนี่ยต่างมองตรงกันนะครับว่าการระบาดใหญ่ไปทั่วโลก หรือว่า pandemic เนี่ยของสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยกำลังจะปรับเปลี่ยนเป็นการระบาดแบบโรคประจำถิ่นครับภายใน หก เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีหลังจากนี้นะครับ นิยามของคำว่า pandemic เนี่ยคือการระบาดใหญ่ทั่วโลก หรือว่าการระบาดที่ระบาดไปทั่วโลกนะครับ เช่นการระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์สเปนในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด การระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า และล่าสุดก็คือการระบาดของโควิด สิบเก้า ใน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประเทศทั่วโลกเนี่ยในขณะนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยนะครับ คือโรคที่เกิดขึ้นประจำในพื้นที่นั้นแล้ว มีอัตราป่วยคงที่และสามารถคาดการณ์ได้ โดยในขอบเขตของพื้นที่เนี่ยอาจเป็นเมืองประเทศหรือใหญ่กว่านั้น อย่างกลุ่มประเทศหรือทวีปเช่นไข้เลือดออกของประเทศไทยหรือว่าโรคมาลาเรียในแอฟริกานะครับ ศาสตราจารย์ดามซาร่ากิลเบิร์ตเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่บุกเบิกวัคซีนชนิดต่างๆ มากมายรวมทั้งวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ใช้ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า แห่งมหาวิทยาลัยอีสต์ออกฟอร์ดเนี่ยกล่าวนะครับว่าปกติหากเราพบไวรัสมีการแพร่กระจายติดต่อระหว่างคนสู่คนได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะมีความรุนแรงในการก่อโรค ลดน้อยลงเท่านั้นนะครับ ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไวรัสเนี่ย โควิด สิบเก้า กลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมีการกลายพันธุ์ต่างไปจากไวรัสดั้งเดิม คืออู่ฮั่นเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบ ตำแหน่ง มากกว่าทุกสายพันธุ์ของโควิดในโลกขณะนี้ทำให้สามารถแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็วเหนือทุกสายพันธุ์และเข้าแทนที่ทุกสายพันธุ์ในร่างกายมนุษย์จากทุกประเทศทั่วโลกอย่างไร้คู่แข่งนะครับ จึงไม่มีแรงกดดันครับ ให้ต้องมีไวรัสซาร์โควิด สิบเก้า สอง เวอร์ชัน ที่ร้ายแรงกว่าสายพันธุ์เดลต้าอีกแล้ว นี่นะครับหมายความว่าระบาดไม่มีสายพันธุ์ไหนมาเทียบแล้วไม่นอกจากจะไม่มีการกลายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยแพร่ติดต่ออย่างรวดเร็วครับ และอ่อนแอลงตลอดเวลาไม่น่าจะกลายพันธุ์ก่ออันตรายไปมากกว่านี้ หากมีการกลายพันธุ์ เพื่อหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันครับ มากกว่านี้เนี่ยอย่างในกรณีที่เกิดขึ้นกับสายพันธุ์เบต้า ก็จะส่งผลให้โปรตีนหนามแหลมเปลี่ยนไปมากจนไม่สามารถจับกับเซลล์มนุษย์เพื่อเข้ารุกรานได้ดีนะครับ อันจะส่งผลให้การติดต่อแพร่เชื้อเนี่ยลดลง อย่างกรณีของสายพันธุ์เบต้านะครับ และถูกแทนที่ด้วยไวรัสที่ติดเชื้อได้รวดเร็วกว่า เช่นอัลฟา เดลต้า และก็แกมมานะครับ ในในอนาคตเนี่ยหากเราติดเชื้อ สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยก็ประเมินกันครับว่าจะมีอาการไม่รุนแรงเท่ากับการติดเชื้อเดลต้าในปัจจุบันนี้แล้ว คาดว่าจะมีอาการคล้ายกับเป็นโรคไข้หวัดที่เกิดขึ้นตามฤดูกาลเท่านั้นนะครับ ขณะที่ดรสกอตต์กิลเรปเนี่ยอดีตกรรมาธิการขององค์การอาหารและยาสหรัฐเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ผลิตยาไฟเซอร์นะครับ ก็มีความเห็นในเรื่องนี้นะครับว่ามีการนำข้อมูลทางคณิตศาสตร์คำนวณจากรหัสพันธุกรรมจีโนมของไวรัสและข้อมูลประชากรบวกกับข้อมูลการระบาดวิทยา ข้อมูลทางคลินิกมาประกอบกันหลายภาคส่วนบ่งชี้ว่าการระบาดของคลื่นลูกที่สี่ในสหรัฐซึ่งเกิดจากโควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยอาจจะเป็นคลื่นลูกสุดท้ายของการระบาดใหญ่ครับหากไม่มีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมาคาดการณ์ว่าไวรัสโควิด สิบเก้า จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นซึ่งหมายความว่ามีอยู่ตลอดไปแต่แพร่เชื้อในอัตราที่ต่ำและอาการไม่รุนแรงเท่าปัจจุบันนะครับสำหรับประเทศไทยข้อมูลการถอดรหัสพันธุกรรมของจีโนมนะครับโดยศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยครับคาดการณ์ว่าไม่เกินหกเดือนหลังจากนี้สถานการณ์การติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยจะดีขึ้นมีผู้ติดเชื้อผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตลดลงตามลำดับสังเกตจากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ต่างๆในบ้านเราตั้งแต่ปี หกสาม เป็นต้นมานะครับแต่ละสายพันธุ์มีการอุบัติขึ้นและก็คงอยู่และดับสูญไประหว่าง สามถึงหก เดือนนะครับไม่ยาวนานไปมากกว่านี้ ขณะนี้เห็นได้ชัดว่าคลื่นลูกที่สี่ของเดลต้าในไทยกำลังอ่อนกำลังเนื่องจากมาตรการล็อกดาวน์ในเมืองหรือว่าจังหวัดการเพิ่มระยะห่างในสังคมการมีผู้ติดเชื้อไวรัสตามธรรมชาติ รวมไปถึงการมีวัคซีนทั่วถึงเนี่ยนะครับมีอัตราผู้ติดเชื้อรายใหม่และเสียชีวิตเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่อง และคาดการณ์ครับว่าในไทยนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่สายพันธุ์เดลต้าหลักเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยสายพันธุ์เดลต้าย่อยอย่าง เอ วาย จุดสามศูนย์ ซึ่งพบมากในประเทศไทยและกัมพูชาอาจจะเป็นเดลต้าเวอร์ชั่นที่อ่อนกำลังลงครับปรับโหมดเข้าสู่การระบาดแบบโรคประจำถิ่นซึ่งยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนี่นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเดลต้าเราอาจจะลดลงลดบทบาทลดอิทธิฤทธิ์ลงมานะครับตามรายงานของผู้เชี่ยวชาญครับข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ